สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายสุพรรณกิมเอะ
กับผมนายพัฒพงษ์ชูหนูครับผม
วันนี้พวกเรามานำเสนอวิธีการใช้สื่อการสอนเรื่องนามสกุลไฟล์นะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้เราเนี่ยเลือก นำการ์ดคำที่เป็นรูปนามสกุลไฟล์ มาหกชิ้นนะครับผมแล้วแปะลงบนฟิวเจอร์บอร์ดได้เลยนะครับผม
ครับผมอยากพอเราแปะรูปภาพบนฟิวเจอร์บอร์ดเสร็จนะครับ เราก็มาอ่านความหมายให้เด็กฟังนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือใช้เก็บรูปภาพคุณภาพสูงพื้นหลังโปร่งใสได้นะครับ พอเราอ่านความหมายเสร็จนะครับ เราก็ให้เด็กโหวตว่าความหมายนี้ตรงกับรูปไหนนะครับ สมมุติว่าเด็กอ่านโหวตเสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาแปะตามที่เด็กโหวตได้เลยครับ อย่างเช่นอันนี้เด็กโหวตว่าเป็น พี ดี เอฟ ครับ
ก็อันนี้นะครับผมใช้ใช้เก็บเอกสารที่อ่านได้เหมือนเดิมทุกเครื่องพิมพ์แชร์ง่ายนะครับผม แล้วก็ให้เด็กโหวตเหมือนเดิมนะครับผมว่าจะตอบอันไหนนะครับผมสมมติว่าเด็กช่วยกันตอบว่าเป็นอันนี้นะครับผม แล้วก็แปะลงบนใต้รูปการ์ดรูปคำได้เลยนะครับผม
ครับผมรูปนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมจนครบทั้งหกรูปเลยนะครับผม
เมื่อเด็กตอบครบหมดทุก ข้อแล้วนะครับผมที่เราถามนะครับผมเราก็จะมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีข้อไหนที่เด็กนักเรียนตอบผิดบ้างหรือเปล่าถ้ามีข้อไหนที่นักเรียนตอบผิดเราก็จะบอกนักเรียนนะครับว่าความหมายนี้เนี่ยมันไม่ได้ตรงกับข้อนี้นะแต่มันตรงกับ ไฟล์นามสกุลนี้นะครับผมเราก็จะทำการอธิบายให้นักเรียนเข้าใจ ให้ถูกต้องนะครับผม สำหรับการนำเสนอวิธีการใช้สื่อการสอนเรื่องนามสกุลไฟล์นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ